นี่
หยุดอยู่ตรงนั้น ทิ้งมีด
อย่า
ลุย
มาจบเรื่องกันสักที
เอาเลยจ้ะ
ลุย
มันจบแล้วจ้ะ
อย่านะลุย ถ้าเขาตายอ่ะนายก็ได้แค่สะใจ ให้เขาทรมานอยู่ในคุกชดใช้กรรมไม่ดีกว่าเหรอ
ฉันขอร้องแล้วหัวหน้า ถ้าจะต้องติดคุก ฉันขอตายดีกว่า ยิง
ลุย
ไม่ ฉันจะไม่ให้จ่าตาย จ่าจะต้องไปเจ็บปวดและทรมานในคุกตลอดไป เกียรติยศ และศักดิ์ศรีของลูกราชนาวี หมดไปจากตัวจ่าแล้ว จ่าลืมคำขวัญของเราไปแล้วเหรอ กาย ใจ ชีวิต มอบเป็นราชพลี ที่ฉันรอดมาได้ เพราะบารมีเสด็จเตี่ยคุ้มครอง แต่ท่านไม่คุ้มครอง ลูกราชนาวีที่แตกแถวอย่างจ่า จ่าจะต้องไปชดใช้กรรมในคุก ยังไม่สมควรตายตอนนี้ พี่ลม
พี่ลม
มันสมควรตาย ฉันแก้แค้นให้พ่อแล้ว
มันจบจริงๆแล้วลุย
BUGABOOINTER